เราจะทำการตั้ง mark นะครับ อ่า โซ่ราวลิ้นนะครับ อ่า ดูดูดู ดูนะครับ ดู mark มันนะครับ ล้อแม่เหล็กจะต้องตรงกับตัว mark ข้างบนของ อ่า ตัวเครื่องยนต์นะครับ นะครับ ลองลองชี้ลองลองลองชี้ให้ให้ให้เขาดูครับ โอเคครับ mark ตัวนี้ต้องตรงกันนะครับ นะครับ โอเคแล้วทีนี้เรามาดูฝั่ง โซ่ราวลิ้นครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็โซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็จะใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็น เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ มันจะมี mark นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือ mark เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็จะใส่เข้าไปนะครับ ให้มันตรงกับตัวตัวฉีดตัวนี้นะครับ ล้อแม่เหล็กนะครับ ตรงกับตัวตัวเครื่องตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ mark ตัวเนี้ยนะครับ จะต้องตรงกันนะครับ โดยที่ให้อ่าเพลาข้อเหวี่ยงเอ่อลูกเพลาลูกเบี้ยวนะครับ โดยให้เพลาลูกเบี้ยวนะครับ มันหมุนได้นะครับ หมุนในคล่องตัวนะครับ แต่ถ้ามันฝืดแสดงว่าไม่ได้นะครับ ผิด mark